ชิบหายแล้วทุกคน
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าจอยมี plan จะทำบ่อปลาค่ะ วัดขนาดสั่งผ้ายางมาแล้วเรียบร้อย ตอนแรกวางแผนจะขุดเพิ่มให้ใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ทุกคนจำคลิปที่มีคนมาเผาท่อจะได้ไหมใช่ค่ะ
ใช่
ในพื้นที่มีคนไม่หวังดีกับจอยก็เลยไม่กล้าจะเลี้ยงปลาในพื้นที่นี้นะคะ
จอย
ไม่งั้นน่าจะหายหมดแน่ๆ
แล้วจอยก็กลัวคนมาวางยาปลาจอยด้วยค่ะ
ตัดสินใจคุยกับครอบครัวว่าไม่ขุดต่อค่ะผ้ายางที่สั่งมาแล้วจะทำยังไงเอาละค่ะ
แต่ เอา
ได้เวลาทำสระเล่นน้ำแล้วทีนี้ละสนุกเลยซึ่งผ้าปูบ่อพลาสติกเนี่ยจอยก็ใช้เป็นพลาสติก
และ ค่ะ เนี่ย
HDPE นะคะว่าเขามีความเหนียวแล้วก็ทนมากส่วนมากคนที่ทำสวนทุเรียนแถวเนี้ยเขาใช้กักเก็บน้ำกันใช้งานได้ยาวนานเป็นสิบสิบปีเลยนะคะเหนียวทนแค่ไหนดูดิ
ค่ะ ส่วน ค่ะ เหนียว ขนาดชาโควิ่งลงมาเล็บจิกคือไม่ขาดไม่เป็นรูเลยอะ
น่ะ ซึ่งง่ายต่อการดูแลมากตอนการปูก็คือไม่ยุ่งยากนะคะ
ขั้น แค่วัดกว้างยาวแล้วก็ความลึกเขาก็จะตัดให้ตามขนาดบ่อเราเลย
ไป หรือถ้าสวนทุเรียนสวนไหนมีบ่อกักเก็บน้ำแบบใหญ่ๆก็จะเชื่อมมาให้เลยนะคะ
เขา
ใช้แค่กำลังคนในการปูแค่นี้เองจะใช้เวลาปูไม่ถึงวันเลยนะคะโอ้ง่ายสุดๆอ่ะ
ใช้ อันนี้ คะ
อันเนี้ยจะตัดออกไปครึ่งนึงเลยนะถามพี่ๆหน่อยค่ะว่าอีกครึ่งนึงจะจะเอาไปทำอะไรดี
สอบ
จะทำบ่อปลาข้างบ้านอีกดีไหมหรือจะทำน้ำตกดีคะทุกคนดูดิว่าความหนาเขาขนาดไหนเราถึงกล้าเล่นสไลเดอร์กันแบบนี้พอเราปูเสร็จแล้วนะคะเราก็มาขุดดินถมขอบกันค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะตอนแรกคิดว่าจะทำที่แคมปิ้งแล้วก็มีน้ำสวยๆตรงนี้ก่อนจะใส่น้ำสะอาดเข้าไปจอยก็ต้องทำการเอาน้ำออกไปก่อนแล้วก็ขึ้นมาปิกนิกบนนี้กันด้วยนะคะใส่น้ำใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กระโดดเล่นกันเลย
ดู ค่ะ คะ คะ ค่ะ คะ
บอกเลยว่าฟินมากค่ะทีนี้ปงปลาไม่ต้องเลี้ยงกันแล้วพิกัดผ้าปูบ่อเนี่ยเดี๋ยวจะแท็กช่องไว้ให้นะคะ
ส่วน
บอกเลยว่าเจ้าเนี้ยคือเหนียวดีจริงๆ